ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนซื้อของผ่านทาง ซื้อของขายของ ทาง TF Mart จากเกม Team Fortress นะครับ วิธีแรกเข้า เว็บ tf2mart tf2mart.net ก็ เดี๋ยวให้ไว้ใต้ description มาเข้ามาก็ เข้ามาครั้งแรกนะครับแป๊บหนึ่งครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้ว login ตรงนี้ครับ กด login นะ แล้วก็รอ แต่ความจริงจะให้ใส่รหัสอะไรนะครับแต่ ผมใช้ Steam Guard ป้องกันหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มันเลยเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วพอเข้ามาแล้วก็กดที่ Order กด Order กด Order กดมาก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ อะไรอีกอย่างหนึ่ง มันอาจจะเป็นบั๊กนะครับ บั๊กครั้งเข้ามาคุณต้องดูให้ดีครับว่านี่ใช่ไอเทมของคุณไหม ถ้ามันไม่ใช่ไอเทมคุณ คุณกดรีหน้าเว็บไปเลย แต่ถ้าบางครั้งคุณกดรีหน้าเว็บ ชื่อข้างบนนะครับ มันอาจจะไม่เป็นชื่อคุณก็ได้ครับ นี่ก็ไอเทมของผมนะครับ สมมุติผมจะขาย อันนี้นะครับของ Engineer ก็กดตรงนี้ Trade คือการขาย แล้วหมดผมจะซื้อ ถ้าขายแล้วก็จะมีตังค้างอยู่ตรงนี้ แต่ ถ้ามุดมันเกิน 1,000 นะครับ ขายของเกิน 1,000 จะไม่ได้ โอเคงั้นผมจะขายอันนี้ผมจะ ขายนี้ก็จะได้ 4,330 แต่ทำไมผมขายไม่ได้ เพราะผมจะซื้อของนะครับ จะซื้อ เช่น ผมจะซื้อของที่ผม จะใช้นะครับ ผมจะซื้ออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นผมซื้อ นี่ละกัน ไม่เอา สมมติ ผมจะซื้ออันนี้แล้วกัน อ้าวแล้วยังเหลืออีก1,030ใช่ไหม เราก็สามารถเอาไปซื้ออย่างอื่นอีกได้ แต่ ก็ไม่รู้ ก็ช่างเถอะ ก็สมมันซื้อได้อะ แต่ผมจะไม่ซื้อนะครับ แต่บอกว่ามันซื้อได้ อ่ะ ยกตัวอย่างหน่อยก็ได้ 1,800 1,800 ซื้อ ไม่ดีว่ะ เอาเนี้ยแหละ แล้วก็ซื้ออันไหนดี แต่ใครที่ไอเทมไม่ขึ้น แสดงว่าไอเทมมัน test ไม่ได้นะครับ หรือ test นะครับ ต้องมีไอเทมที่ test ได้นะครับ ถ้า test ไม่ได้มันก็ไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะหาของที่ผมซื้อนะคะ ที่ผมจะซื้อนะ สมมติ อะไรดี อะไรดี ทีมกับหมวกทีมกับตันผมมีแล้ว แต่ไม่ใช่ หมวกที่มีเอฟเฟกต์นะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ จำไม่ได้ ซื้ออะไรดี มันก็ไม่มีอะไรซื้อ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งลืมเลย สมมติมันก็จะมี สมมติเราหาของของสเกลเรากดคลาสอื่น อันนี้ก็จะเป็นลำดับของมั้ง ไม่รู้สิ อันนี้อะไรไม่รู้ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลย อันนี้น่าจะเป็นของใช้นะ มั้งนะ อันนี้ผมมีนะ ผมไม่เอานะ สมมุตินะ โอ้ ราคาแพงนะ ผมแนะนำให้ซื้อในตัวเกมมันแล้วเอามาขายในนี้นะ จะดีมากเลย ผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรครับ มันก็ไม่มีอะไรซื้อเหมือนกัน เพราะผมไม่ค่อยต้องการอะไร เอาอะไรดี ก็แค่ซื้ออย่างเดียว แค่นั้นแหละ ก็ไม่เป็นไร แล้วพอซื้อเสร็จแล้ว มันก็จะมี Steam add มาเป็นเพื่อนเรา แล้วเขาก็จะแลกของกับเรา แล้วพอแลกเสร็จก็จบแล้ว จบ แค่นี้ครับ ถ้ามีโอกาสที่ผมจะซื้อของเดี๋ยวผมอัดให้ดูนะครับ ไปแล้วครับ บาย Subscribe